สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมครับ เซียวเหยียนเนี่ยผงกศีรษะเงียบๆนะครับนึกสะท้อนในใจเช่นกันเขาเนี่ยจากราจักรวรรดิเจียนมาเนี่ยมานานมากไม่รู้พวกพี่ใหญ่พี่รองเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะนะครับเหมยตูซ่าถ้าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นความจริงคิดว่าเด็กต้องอายุ ห้าหก ขวบแล้วและเท่ากับนะครับเขาเนี่ยได้เป็นพ่อคนแล้ว คิดถึงตรงนี้เซียวเหยียนเนี่ยบังเกิดความรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกนะครับราวกับว่าจู่ๆเนี่ยจิตใจสุขุมรุ่มลึกเนี่ยขึ้นมาในทันทีทันใด นะครับ หลังกลับถึงหอคอยดาวตกเนี่ยเซียวเหยียนเนี่ยกลายเป็นคนว่างงานไม่ไปโดยปริยายนะครับวันนั้นเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าวันทั้งวันเนี่ยอยู่แต่ในอาณาจักรดาวบางครั้งเนี่ยมีเวลาก็ปรากฏกายชี้แนะศิษย์หอคอยดาวตกและด้วยพลังฝีมือกับชื่อเสียงของเขาเนี่ยอย่าว่าแต่ชี้แนะเลยศิษย์ทั่วไปเลยนะครับนะกระทั่งผู้อาวุโสรับเชิญของหอคอยดาวตกบางคนเนี่ยก็ยังนะครับไม่แตกฉานชำนาญการเท่าเขา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่หัวขาวไม่ใช่แค่หัวดำนะครับยันหัวขาวหัวดำเนี่ยมารวมกันอยู่หมดเลยนะครับนะ และภายใต้ความว่างงานนี้เนี่ยเวลาสามวันเนี่ยผ่านไปอย่างช้าๆรูหนอนที่เหยาเฉินจัดสร้างก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างโอ้กลางสนามฝึกแห่งหนึ่งนะครับในอาณาจักรดาวศิษย์หอคอยดาวตกจำนวนมากเนี่ยรวมกันที่นี่เพื่อฝึกซ้อมและประลองฝีมือทุกวันแต่ละสนามในขณะนี้เนี่ยสายตาส่วนใหญ่ล้วนรวมอยู่ที่ตำแหน่งกึ่งกลางสนามตรงนั้นบุรุษหนุ่มชุดดำคนหนึ่งกำลังชี้แนะข้อบกพร่องให้ศิษย์ที่สำแดงทักษะยุทธท่าทีเนี่ยเยือกเย็นผสมรอยยิ้มบางๆนั่นสะท้อนกลิ่นไอแห่งปรมาจารย์อยู่ลำไรศิษย์หอคอยดาวตกชมดูจนเกิดความรู้สึกยกย่องเลื่อมใสจากในใจ ที่มุมหนึ่งของสนามฝึกนะครับสาวน้อยในชุดแบบทะมัดทะแม่งนะครับนะหลายคนเนี่ยจับกลุ่มหัวเราะคิกคักเสียงเจือนะครับเจ้าเนี่ยสดใสราวกระดิ่งลมทำให้ศิษย์หนุ่มเนี่ยหลายคนโดยรอบจิตใจเนี่ยสั่นไหวต้องเหลียวมองอย่างห้ามใจไม่อยู่กลางวงของสาวน้อยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยดารุณีน้อยชุดแดงนะครับอ่อนเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่เงียบๆช่วงเอวที่อรชรอ้อนชอยนะครับและช่วงขาที่ผิวเนี่ยบางทำให้นางเนี่ยเป็นจุดเด่นของสนามฝึกแห่งนี้อย่างไร้ข้อกังขานะครับนะ แต่ทว่าดารุณีน้อยเนี่ยชุดแดงคนนี้กลับกำลังจ้องมองบุรุษหนุ่มชุดดำที่อยู่ไกลออกไปนั้นตาไม่กระพริบคลิกคลิกศิษย์พี่โยเฉียวนะครับนะ เขาเรียกว่าอะไรเดีย โยเขวียนนะครับโยเสี่ยวแล้วกัน โยเซียนนะครับโยเซียวโยเซียวแล้วกันนะมันน่าจะง่ายดี <laughs> โยเซียวนะครับนะหวั่นไหวแล้วสาวน้อยคนหนึ่งเนี่ยด้านข้างนะครับจู่ๆส่งเสียงเย้าหยอกนะครับนะพูดเหลวไหลพอฟังดารุณีน้อยนะครับที่ว่าโยเซียวเนี่ยครับนะหน้าแดงฉานเนี่ยตวาดนะครับนะ โฮโฮศิษย์พี่โยเซียวนะครับนะท่านเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะครับโดดเด่นที่สุดในบรรดาศิษย์รุ่นเดียวกันวันนั้นเนี่ยนะครับตอนทดสอบแม้แต่ท่านประมุขยังตกใจดังนั้นเนี่ยถึงแม้ประมุขน้อยมีฐานะสูงส่งแต่ท่านก็ไม่ต้องน้อยใจไปสาวน้อยคนหนึ่งเนี่ยป้องปากหัวเราะนะครับที่จริงอ่ะเขาจะใช้คำว่าเอ่อศิษย์พี่โยนะครับนะในไม่ว่าจะเป็นในมังงะหรือว่าในในมังงะเนี่ยเขาจะใช้ศิษย์พี่โยจะง่ายกว่าจะไม่เรียกเต็มยศนะผมขออนุญาตใช้คำว่าศิษย์พี่โยแล้วกันจะง่ายกว่านะครับนะ อ่ะไปต่อ นะครับเร็วไหลพรสวรรค์น้อยนิดของข้าเนี่ยในตาสายตาของประมุขน้อยเนี่ยยังนับเป็นอะไรได้ศิษย์พี่โยเนี่ยสายหน้าไปมานะครับแต่ดวงตาเนี่ยกลับฉายแววปรีดาจางๆนะครับนะอัจฉริยะหนุ่มที่นางเคยพบเจอมาเหล่านั้นเนี่ยยังสู้เสี่ยวเหยียนที่นะครับไม่เคยแสดงท่าทีหยิ่งผยองในฐานะประมุขน้อยนี้เนี่ยไม่ได้เลยสักนิดนะครับนะ ศิษย์พี่ไม่รองไปให้นะประมุขน้อยเนี่ยชี้แนะดูบ้างนะครับสูงสิงกันถึงจะพอมีโอกาสไม่อย่างนั้นเนี่ยคงหมดหวังจริงๆสาวน้อยคนหนึ่งเนี่ยยุ่งเขายุยงนะครับนะได้ฟังเช่นนี้เนี่ยศิษย์พี่โยนะครับรังเลแบบเล็กน้อยเอ่ยเสียงแผ่วหวิวนะครับไม่เหมาะกับมังท่านประมุขน้อยเนี่ยรำคาญขึ้นมาจะทำอย่างไรได้ ไม่เป็นไรท่านเป็นศิษย์หอคอยดาวตกให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่ของหอคอยดาวตกประมุขน้อยเนี่ยไม่รำคาญแน่นอน นี่นี่ไม่ต้องผลักข้าไปก็ได้ทำนองเหมือนว่าแหมไอ้พวกสุมไฟแหมเก่งจริงๆเลยพวกนี้ เหนือสนามฝึกเนี่ยเซียวเหยียนนะครับมองดูดารุณีน้อยเนี่ยชุดแดงที่พวงแก้มเนี่ยแดงเรืองตรงหน้าเขากลับยิ้มพลางกล่าวนะครับนะเจ้าชื่อนะครับโยกะมังข้าเคยได้ยินอาจารย์พูดถึงเจ้าขณะกล่าวสายตาเซียวเหยียนเนี่ยพินิจสาวน้อยตรงหน้าฝ่ายหนังเนี่ยแรดูเยาว์วัยก็จริงแต่หน้าตาเนี่ยสะสวยหมดจดนะครับรอเมื่อสาวสะพรั่งเนี่ยต้องเป็นโฉมงามนะครับที่ทำให้บุรุษนับไม่ถ้วนเนี่ยยินดีบุกน้ำลุยไฟเพื่อนาง แน่นอนสิ่งที่ทำให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยสนใจหาไม่ใช่รูปร่างรูปโฉมของนางแต่เป็นพรสวรรค์ในการฝึกที่โดดเด่น ดารุณีน้อยนะครับที่อายุยังไม่ถึงสิบเจ็ดปีดีนะกำลังอยู่ในช่วงวัยกับดัดนะครับนะ แต่โยนะครับนะแต่เขาเรียกว่าแต่ศิษย์พี่โยคนนี้เนี่ยกลับย่างเท้านะครับ เข้าสู่ระดับเนี่ยกษัตริย์นะครับนะเต็มเท้าแล้ว บรรลุถึงขั้นนี้เนี่ยทั้งยังอ่อนวัยต่อให้วางไว้บนทวีปมัชฉิมก็นับว่าเด่นล้ำ หากมอบเวลาแก่นางนะครับมากพอเนี่ยความสำเร็จคงจะน่ากลัวอย่างยิ่งมิน่าอาจารย์ถึงกำชับนักหนาถ้าไม่เพราะท่านผู้เฒ่าตัดสินใจแน่วแน่ ว่าจะไม่รับศิษย์อีกเกรงว่าโยคนนี้เนี่ยจะกลายเป็นศิษย์น้องของตนนะครับแล้ว เสี่ยวเหยียนเนี่ยนึกในใจนะครับในที่สุดเนี่ยก็จะจะก็นะครับกระจ่างแจ้งถึงสาเหตุที่อาจารย์เนี่ยบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องของโยนะครับเมื่อแบบหลายวันก่อน เห็นเซียวเหยียนเนี่ยรู้ชื่อของตนนะครับโยเนี่ยพยักหน้าแบบเอองึกงักบนดวงหน้านะครับอ่อนใสเอิบอาบด้วยความแบบตื่นเต้น ประมุขน้อยรบกวนเวลาท่านสักครู่ช่วยชี้แนะข้าได้หรือไม่ โยเนี่ยนะครับหน้าแดงซ่าน แต่ยังทำใจเนี่ยกล้าเปล่งวาจานะครับนี้ออกมาเนี่ยลองแสดงให้ข้าดูเซียวเหยียนเนี่ยกล่าวแบบยิ้มยิ้มเอิมเห็นเซียวเหยียนเนี่ยอ่อนโยนเช่นนี้หัวใจดวงน้อยนะของโยเนี่ยก็เต้นแบบโอ้โหเขาเรียกว่า นะครับระสับระส่ายนะครับรีบสำแดงทักษะยุทธเนี่ยชั้นดินนะครับที่เพิ่งฝึก สำเร็จเนี่ยไม่นานให้อีกฝ่ายชมดู โยเซียวโยเซียว <laughs> เซียวเหยียนเนี่ยนะครับแบบยืนแบบมือไพล่หลังนะครับมองดูโยเซียวนะครับสำแดงเนี่ยท่าฝ่ามือเนี่ยทักษะยุทธชั้นดินชุดหนึ่งเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่ว อดพยักหน้ามิได้นะครับก่อนบอกถึงจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆและที่น่าตกใจคือหลังจากเซียวเหยียนชี้บอกได้ไม่นานเนี่ยโยเซียวก็ปรับปรุงได้ทันทีนะครับทั้งหมด ความว่าหัวไวเนี่ยของนางทำให้เขาเนี่ยอดทึ่งมิได้ สตรีนางนี้เนี่ยฉลาดหลักแหลมจริงๆภายภาคหน้ากลายเป็นผู้แข่งกล้าชั้นยอดของทวีปมัดฉิมก็มิใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ท่าทางนะครับฝ่ามือเนี่ยชุดเขาเรียกว่าท่าฝ่ามือนะครับชุดสำแดงจบเนี่ยฝาก หน้าผากนะครับโยเซียวเนี่ยมีเหงื่อซึมเล็กน้อยนะครับแต่แต่ดวงตาเนี่ยกลับพราวประกายตื่นเต้นยินดีแอบปาดตาเนี่ยมองเสี่ยวเหยียนนะแวบหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงแบบกระด้างประมุขน้อยโยเซียวแสดงให้ได้แสดงได้เป็นเนี่ยอย่างไรบ้างหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรดี สาธิตเนี่ยให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นแหละนะครับนะเอิมไม่เลวเสี่ยวเหยียนเนี่ยพยักหน้านะครับนะ เห็นอีกฝ่ายเนี่ยครับโหเขาเรียกว่าทำหน้าแบบ แช่มชื่นสดใสเนี่ยช่างใจเล็กน้อยก่อนกล่าวขึ้นในที่สุดเออมีอยู่เรื่องหนึ่งไม่รู้เนี่ยเจ้าสนใจหรือไม่เรื่องอะไรโยเซียเนี่ยผมถามทันใด เซียวเหยียนเนี่ยนะครับเสียสีปลายคางพินิจนะครับโยเซียวสีแบบว่าศีรษะจรดเท้าคู่หนึ่งนะครับเป็นสิทธิ์ของข้า ขณะกล่าวเนี่ยเซียวเหยียนมีความรู้สึกนะครับที่ยากจะพรรณนาไม่คิดเลยว่าเขาจะมีวันที่ได้เอ่ยประโยคนี้ทว่านี่เนี่ยไม่ใช่เจตนารมณ์ของเขาเยาเฉินเนี่ยชื่นชมพรสวรรค์ของโยเซียวแต่ไม่อยากนะครับรับสิทธิ์เพิ่มดังนั้นเนี่ยจึงมอบภารกิจนี้ให้เซียวเหยียน เขาในฐานะอาจารย์ของเซียวเหยียนนะครับนะเขาเนี่ย ถ้าหากเซียวเหยียนเนี่ยรับลูกศิษย์เขาเองก็มีหน้าที่ต้องอบรมสั่งสอนเช่นกัน ฮะ ได้ยินประโยคนี้ของเซียวเหยียนเนี่ยโยเซียวนะพังงะตามด้วยเนี่ยก้มหน้านะครับต่ำไม่พูดไม่จา เห็นปฏิกิริยาของโยเซียวเซียวเหยียนเนี่ยพยักหน้าเขาเรียกว่าพันแบบกระอักกระอ่วมอะนะครับนะ ขึ้นมานึกไม่ถึงเอ่ยประโยคนี้ครั้งแรกในชีวิตกลับถูกตอบสนองด้วยท่าทีเช่นนี้ นะครับประมุขน้อยเป็นแค่ศิษย์ในนามได้หรือไม่โยเซียวเนี่ยนะครับแบบว่าอยู่หน้านะคุ้นคิดชั่วครู่จึงกล่าวแขกประโยคนี้โยเซียวเนี่ยทำให้เซียวเหยียนเนี่ยส่งเสียงไออย่างแรงชีวิตนะครับคนเนี่ยช่างน่ารันทดโดยแท้ ด้วยฐานะตอนนี้ของเขาเนี่ยใครจะรับศิษย์นะครับ สักคนเนี่ยไม่ทราบมีกี่คนเนี่ยมากน้อยเบียดเสียดแย่งกันจนหัวร่างข้างแตกนะครับ ที่ไหนได้สาวน้อยตรงหน้าคนนี้กลับยังมีข้อแม้นะครับอีกก็ได้แล้วแต่เจ้าเซียวเหยียนเนี่ยส่ายหน้านะครับจนใจอย่างไรผู้สอนก็ไม่ใช่เขาจะเป็นศิษย์ในนามหรือศิษย์นอกนามเนี่ยก็หาเป็นไรไม่ พอฟังโยเซียวเนี่ยยิ้มร่าศิษย์ในนามอนาคตเมื่อนางเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ต้องพะวังเขาเรียกพะวงพะวังนะครับเรื่องเนี่ยขนบธรรมเนียมอันใดก็คือมันคิดจะแดกเซียวเหยียนนั่นแหละนะครับนะ กับความคิดของเซียวนะครับของศิษย์ในนามที่เพิ่งรับมาหมาดๆเซียวเหยียนเนี่ย ย่อมไม่ทราบแน่นอนถ้าเขาร่วงรู้เกรงว่าคงขับไล่อีกฝ่ายเนี่ยออกจากสำนักแทบไม่ทันยังเด็กยังเล็กแท้ๆกับคิดเลยเถิดถึงเรื่องพันนั้นแล้วคึม ขณะเซียวเหยียนเนี่ยส่ายหน้าระเหี่ยใจนะครับ คือแบบในอาณาจักรดาวจู่ๆเนี่ยสั่นสะเทือนรุนแรงพร้อมกับคลื่นผันผวนของห้วงอากาศเนี่ยนะครับแผ่กระจายจากภูเขาด้านหลัง ต้องบอกว่าแหมอย่าว่าแต่เขาเลยมึงเมื่อตอนอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า ท่านเสี่ยวเหยียนเมื่อท่านเนี่ยตอนอยู่เขาเรียกว่าที่นะโรงเรียนเจียนหมาตอนนั้นเนี่ย ก็เล่นนะครับเหมยตูซ่าไปแล้วอย่าพูดเยอะว่าอายุสิบเจ็ดปีแหมเราอะเล่นก่อนเพื่อนเลยไม่พอนะแหม เขาว่าแบบอ้างศีลธรรมที่ไหนได้ตัวเองเนี่ยแม่งจัดหนักจัดเต็มเหมยตูซ่าแบบตอนนั้นเนี่ยอายุยี่สิบยังยังไม่ถึงด้วยซ้ำไปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ รู้สึกถึงคลื่นความสั่นสะเทือนนี้นะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยชะงักงันพันตาโอ้โหเขาเรียกในตาเนี่ยฉายแววลิงโลดรูหนอนหัวอากาศจัดสร้างสำเร็จแล้ว โยเซียวข้าไปที่ภูเขาด้านหลังก่อนข้าจะออกข้างนอกสักระยะหนึ่งนะครับเจ้าเนี่ยไปหาอาจารย์ปู่เขาจะเป็นคนสอนเจ้าเซียวเหยียนเนี่ยหันมายิ้มบอกโยเซียวนะครับ รับทราบนะครับประมุขน้อยได้ยินเซียวเหยียนเนี่ยจะจากไประยะหนึ่งโยเซียนนะครับนะสีหน้าเนี่ยเศร้าเล็กน้อยแต่ก็ยังผงกศีรษะรับคำตอนนี้เนี่ยไม่ควรเรียกขานเช่นนี้เห็นอีกฝ่ายเนี่ยทำหน้าซีดเศร้านะครับซึมเศร้าเซียวเหยียนเนี่ยอดแบบหยอกล้อไม่ได้ รับทราบอาจารย์เห็นสีหน้านะครับหยอกเย้าเนี่ยของเซียวเหยียนโยเซียนนะครับแบบว่าหน้าแดงส่งเสียงแบบงึมงำเห็นเช่นนั้นเนี่ยเซียวเหยียนนะค่อยแบบแยบยิ้มครับพึงใจขยี้ศีรษะของโยเซียนนะครับเบาๆยิ้มกล่าวว่าตั้งใจฝึกให้ดีหวังว่าตอนข้ากลับมาอีกทีเจ้าจะขึ้นสู่ระดับจักรพรรดิแล้ว จบคำนะครับเซียวเหยียนเนี่ยไม่รอช้านะครับไหวกายเนี่ยวูบขึ้นนะครับกลายเป็นลำแสงเนี่ยพุ่งฉิวไปยังตำแหน่งนะครับนะที่เกิดขึ้นเนี่ยสะเทือนตรงภูเขาด้านหลังท่ามกลางสายตาเนี่ยเคารพยำเกรงมากมายเห็นเงาร่างของเซียวเหยียนเนี่ยไกลริบออกไปนะครับโยเซียนเนี่ยแบบค่อยทำหน้าแบบระห้อยนะครับโอดควรว่าจบกันกลายเป็นศิษย์ของประมุขน้อยไปแล้วนี่ใหญ่ไม่ใช่มีโอกาสน้อยลงหรือไม่ได้ไม่ได้ ข้าเนี่ยยอมแพ้เพราะฐานะศิษย์ในนามไม่ได้ต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ให้ถึงที่สุดอุดมการณ์ที่ว่านี่ก็คือต้องการให้มีผัวแหละครับนะ พูดถึงช่วงท้ายเนี่ยโยเซียนนะครับกำหมัดแน่นจากนั้นเนี่ยตะปบมือนะครับใส่เงาหลังเนี่ยที่ไกลริบของเซียวเหยียนราวกับจะยึดจับนะครับอีกฝ่ายไว้ในอุ้งมือ ขณะเซียวเหยียนเนี่ยตะบึงถึงภูเขาด้านหลังนะครับโหโหเขาเรียกว่าโพรงดำเนี่ยทะมึนกว้างร้อยฟุตร้อยเขาเรียกว่าร้อยฟุตเศษนะครับโขงหนึ่งเนี่ยกำลังค่อยๆปรากฏขึ้นเหนือแท่นศิลาของยอดเขาลูกหนึ่งพลังแห่งห้วงอากาศเนี่ยนะครับอันดุเดือดรุนแรงนะครับพวยพุ่งเนี่ยจากในโพรงไม่ขาดสายจากนั้นเนี่ยแผ่กระจายอย่างรวดเร็วนะครับอาจารย์สำเร็จแล้วหรือเซียวเหยียนเนี่ยบิดกายวูบปรากฏขึ้นนะครับตรงจุดที่อยู่ไม่ห่างจากรูหนอนเนี่ยแรเห็นเงาชราภาพนั้นนั้นเนี่ยร้องถามแบบว่าตื่นเต้น เอิมเหยาเฉินเนี่ยผงกศีรษะหมุนกายกลับมามองเซียวเหยียนกล่าวว่าเจ้าเจอดารุณีน้อยคนนั้นแล้วหรือ ดารุณีน้อยคนนั้นเซียวเหยียนเนี่ยนะครับย่อมทราบว่าเหยาเฉินเนี่ยหมายถึงโยเซียนยามนั้นเนี่ยผงกศีรษะยิ้มเจือนเจอแล้วพรสวรรค์ไม่เร็วจริงๆถ้าอบรมบ่มเพาะวันหน้าไม่ธรรมดาแน่รับเป็นศิษย์แล้วกะมังเหยาเฉินเนี่ยหัวเราะแผ่วเบาสายตาของเขาเนี่ยเฉียบคมเสมอ คนที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับต้องตา ต้องอ่าต้องตาได้เนี่ยมีอยู่น้อยยิ่งกว่าน้อยนีบเคียงเนี่ยพอพิสูจน์ถึงพรสวรรค์ของโยเซียนเนี่ยล้ำเลิศ ปานใดนะครับนะเซียวเหยียนพยักหน้าอีกทีก่อนบอกเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คร่าวๆเมื่อเหยาเฉินได้ยินว่าโยเซียนเนี่ยเพียงยินยอมเป็นศิษย์ในนามเท่านั้น ก็อดหัวเราะมิได้ตามด้วยสายหน้ายิ้มกล่าวในนามก็ในนามเถิดอย่างไรเรื่องพวกนี้เนี่ยเจ้าก็ไม่ต้องไปสนใจเอิมพวกเราจะออกเดินทางเมื่อไหร่เซียวเหยียนเนี่ยพยักหน้าแล้วถาม คงต้องรออีก สองสาม วันรูหนอนเพิ่งสร้างเสร็จยังคงไม่มั่นคงหรือเสถียร และถ้าข้าคิดว่านะครับคิดว่าเนี่ย ควรหาผู้ช่วยอื่นๆให้เจ้าด้วยทางพรรคสิงห์ยมโลกต้องมีผู้แข่งกล้าตำหนักเจตพูดไม่น้อยฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมการให้รัดกุมเหยาเฉินเนี่ยบอกผู้ช่วยอื่นๆเสี่ยวเหยียนขมวดคิ้วคนที่นำมานะครับใช้ได้อย่างน้อยต้องอยู่ระดับเนี่ย วีรชนแต่หอคอยดาวตกสามารถรวบรวมผู้อาวุโสนะครับรับเชิญสิบกว่าคนเนี่ยที่ไม่เลวนะครับแล้วคนอื่นๆจะไปสอหาจากที่ใดได้ นะครับ เฮ้อเฮ้อเจ้าลืมพลังปลุกระดมของนักปรุงโอสถไปแล้วหรือ ข้าให้คนเนี่ยส่งข่าวออกไปเชื้อเชิญผู้แข่งกล้าทั้งหลายเนี่ยแต่ขอแต่ข้อแม้คือต้องบรรลุถึงระดับวีรชน ทุกคนเนี่ยจะได้รับโอสถระดับแปดจำนวนสามเม็ดนะครับเป็นผลตอบแทนส่วนจะเป็นโอสถระดับแปดที่ผ่านสายฟ้าโอสถกี่สีนั้นต้องพิจารณาจากพลังฝีมือเฉพาะตัวและความทุ่มเทเยาเฉินเนี่ยยิ้มเจ้าเล่ห์ขณะกล่าวข้าเชื่อว่าจะมีคนเข้ามาไม่น้อยถึงตอนนั้นเนี่ยเจ้าก็นำพาพวกคนเหล่านี้เนี่ยมุ่งหน้าสู่ภูมิภาคพายัพโจมตีพรรคสิงห์ยมโลกให้ราบคาบใน ในทีเดียวนะครับเซียวเหยียนพยักหน้ากล่าวด้วยเสียงสะท้อนใจผลตอบแทนใช่สูงเกินไปหรือไม่โอสถระดับแปดถึงสามเม็ดถ้ามากัน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยรวมๆกันนะครับก็มิใช่จำนวนน้อยๆเลย วางใจตราบใดที่ไม่ใช่นะครับไม่ใช้โอสถระดับเก้าเนี่ยล้วนไม่เป็นปัญหาสำหรับข้าเหยาเฉินในยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้าน ด้วยกำลังความสามารถของเขานะครับตอนนี้เนี่ยอัตราความสำเร็จในการหลอมสร้างโอสถระดับแปดค่อนข้างสูงแม้การหลอมสร้างนะครับอาจจะยุ่งยากอยู่บ้างแต่ใช่นะครับว่าจะทำไม่ได้ เซียวเหยียนเนี่ยได้แต่นะผงกศีรษะเขาทราบดีหากเขาเนี่ยมุ่งหน้าสู่ภูมิภาคพายัพนะครับตามลำพังต่อให้กอบกู้สถานการณ์ได้แต่ก็ต้องเหนื่อยหนัก หากมีผู้ช่วยกลุ่มใหญ่เนี่ยเขานะครับจะเบาสบายขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เช่นนั้นเนี่ยก็รอดูนะครับ สองสาม วันแล้วกันรูหนอนเนี่ยเสร็จสร้างเสร็จนะครับหลายวันถัดมาจากอาณาจักรดาวจู่ๆก็เปลี่ยนเป็นอึกกระทึกคึกโครมสาเหตุมิใช่อื่นใดเป็นเพราะจดหมายเชิญชวนที่เหยาเฉินเนี่ยส่งออกไปนั่นเองปีนั้นเนี่ยเหยาเฉินมีพลังปลุกระดมบนทวีปน้ำมัดฉิมค่อนข้างสูงยามนี้เนี่ยเลื่อนสู่ระดับกึ่งเทพยุทธ พลังปลุกระดมนะครับนะยิ่งทบทวีคูณดังนั้นเนี่ยทันทีที่จดหมายเชิญชวนถูกร่อนออกไปจึงสร้างความสะท้านสะเทือนไปทั่วทวีปมัดฉิม ทำนองว่าแบบโอ้โห นะครับนะ คือแบบใครเห็นเนี่ยก็อยากได้นะครับเพราะว่ามันมีเนี่ยโอสถระดับแปด สามเม็ดต่อให้เป็นผู้แข่งกล้าระดับวีรชนก็ยังมีความเย้ายวนขั้นสุดนะครับหรือขั้นรุนแรง ต้องบอกว่าโอ้โหของดีขนาดนี้มีใครมั่งไม่อยากได้นะครับนะไอ้คำว่าไอ้เรื่องนี้มันต้องบอกว่านะครับมัน มีสองอย่างนะครับที่เป็นตัวชี้วัดเนี่ยแต่หลักๆที่เราเห็นก็คือการนะครับเอ่อปรุงยาหรือการปรุงโอสถกับเปลวเพลิงอะไรนะครับนะเรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาสร้างมาแบบว่าทำนองเหมือนว่าให้มันแบบว่าอินดี้หรือว่ายังไงนะครับหรือว่า แต่ผมเชื่อว่าในการแนวทางการสร้างเขาเนี่ยเขาสร้างในแนวแบบว่าเป็นการต่อสู้ที่ปนไปด้วยการปรุงยาความรักแล้วก็เปลวเพลิงอะไรแล้วแต่ถือว่ามันผมชอบนะหลินตงก็เป็นเหมือนกันอ่ะขอเพิ่มหลินตงแล้วกันหลินตงเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์นะครับตาสัญลักษณ์ที่ขีดฟ้าอะไรพวกนั้นที่เป็นตาสัญลักษณ์บรรพกาลที่มันอยู่มานานอ่ะนะครับนะ ส่วนนั้นของหลินตงก็เป็นเหมือนกันหลินตงเนี่ยจะเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์ ส่วนเซียวเหยียนเนี่ยจะเกี่ยวกับเปลวเพลิงนะครับสองอันนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่ามันก็มีความต่างกันอยู่แต่ก็โอเคครับสนุกดีนะ โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ